พบสารเคมีแปลกนับล้านตันในชั้นบรรยากาศโลก การศึกษาใหม่ที่ตีพิมพ์ลงในวารสาร Science เมื่อไม่นานมานี้ เผยว่าพบสารเคมีแปลกในชั้นบรรยากาศกว่าล้านตัน สามารถคงอยู่ในชั้นบรรยากาศได้นานขึ้น และอาจเป็นสารเคมีไวไฟ เมื่อไม่นานมานี้ นักวิจัยได้ตีพิมพ์ลงในวารสาร Science เมื่อปลายเดือนพฤษภาคม ได้พบสารเคมีที่มีปฏิกิริยาพิเศษในชั้นบรรยากาศของโลก ที่มีอายุยาวนานกว่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อไว้มาก โดยพวกมันสามารถคงอยู่ในชั้นบรรยากาศได้หลายชั่วโมง โดยที่ยังไม่อาจตรวจวัดได้ว่าจะส่งผลกระทบอะไรต่อโลกและมนุษย์หรือไม่ สารเคมีดังกล่าวคือไฮโดรไตรออกไซด์ เป็นสารเคมีที่มีปฏิกิริยารุนแรง สารเคมีนี้ประกอบไปด้วยอะตอมไฮโดรเจนและออกซิเจน 3 อะตอม สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์กังวลที่สุดก็คือ ระยะเวลาที่สารเคมีที่มีปฏิกิริยาพิเศษเหล่านี้จะคงอยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกเรานานขึ้น ซึ่งไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์และสภาพอากาศของโลกหรือไม่ ก่อนหน้านี้ในหน้าตำราของนักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่าไฮโดรไตรออกไซด์จะคงอยู่เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ในการศึกษาใหม่นี้ชี้ให้เห็นว่าพวกมันสามารถคงอยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกได้เป็นเวลาอย่างน้อย 20 นาที หรืออาจจะนานกว่านั้น และครั้งนี้พบในปริมาณมากกว่าล้านตันด้วย อีกทั้งเนื่องจากเป็นผลจากปฏิกิริยาเคมีทั่วไปอย่างออกซิเจนและไฮโดรเจน สารเคมีปริมาณใหม่นี้จึงถูกสร้างขึ้นมาใหม่เกือบตลอดเวลานอกจากนี้สารเคมีที่มีปฏิกิริยาพิเศษในชั้นบรรยากาศโลกยังสามารถโต้ตอบกับสารประกอบอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว และเนื่องจากไฮโดรไตรออกไซด์มีอะตอมของออกซิเจนส่วนเกิน พวกมันจึงไวไฟสูงมาก ในความเป็นจริงเปอร์ออกไซด์อื่นๆ ถูกใช้ในเชื้อเพลิงจรวด เนื่องจากความไวไฟและสารเคมีเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในอะตอมที่ไวไฟเหล่านั้น สิ่งที่สำคัญคือต้องคอยสังเกต เพราะนี่ไม่ใช่ปฏิกิริยาเคมีใหม่ การศึกษากล่าวว่านี่เป็นเพียงครั้งแรกที่เราพบหลักฐานของสารเคมีเหล่านี้ในชั้นบรรยากาศ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสารเคมีที่มีปฏิกิริยาพิเศษนี้ อยู่ในชั้นบรรยากาศโลกของเรา นักวิทยาศาสตร์บางคนสงสัยว่าสารเคมีดังกล่าวจะส่งผลต่อสุขภาพของเราอย่างไร นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเร่งหาคำตอบ นักวิทยาศาสตร์พิจารณาว่าไฮโดรไตรออกไซด์มีปฏิกิริยาพิเศษด้วยเหตุผลไม่เหมือนกับสารเคมีอื่นๆ ไฮโดรไตรออกไซด์สามารถโต้ตอบกับสารเคมีอื่นๆได้เกือบทุกชนิด นอกจากนี้ปฏิกิริยาเคมีเกือบทั้งหมดสามารถสร้างไฮโดรไตรออกไซด์ได้ด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลนี้ นักวิจัยจึงประมาณการว่ามีไฮโดรไตรออกไซด์อย่างน้อย 11 ล้านตันในชั้นบรรยากาศในแต่ละปี ในอีกด้านหนึ่ง เนื่องจากสารเคมีที่มีปฏิกิริยาพิเศษนี้พบได้ทั่วไปในชั้นบรรยากาศโลก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันสามารถมีบทบาทสำคัญในการทำงานของชั้นบรรยากาศ ส่วนนั้นคืออะไร แม้ว่าจะไม่ชัดเจน เพื่อพิสูจน์เรื่องแบบนั้น นักวิทยาศาสตร์จึงจะต้องมองลึกลงไปในไฮโดรไตรออกไซด์โดยรวมหรือพูดง่ายๆว่ามันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องสำคัญกับการก่อให้เกิดชั้นบรรยากาศของโลกก็เป็นไปได้ ซึ่งตรงจุดนี้ทำให้ฉุดคิดได้ว่าถ้าเกิดสารเคมีตัวนี้มีบทบาทที่ก่อกำเนิดชั้นบรรยากาศอาจจะเป็นหนึ่งในกุญแจที่จะไขพาเราสร้างชั้นบรรยากาศใหม่กับดาวเคราะห์ดวงใหม่ก็อาจเป็นไปได้ แม้ว่าเราจะยังไม่มีคำตอบทั้งหมด แต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเสมอที่นักวิทยาศาสตร์ยืนยันการมีอยู่ของบางสิ่งในโลกของเรา มันบ่งบอกถึงอะไรกันแน่ สารเคมีอาจไม่ใช่ของใหม่ แต่การดำรงอยู่ของมันในบรรยากาศโลกของเราคือความรู้ใหม่ แล้วตอนนี้เมื่อเรารู้แล้ว และมันอาจจะมีส่วนในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ดวงอื่นๆด้วย ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณจากใจคนที่กดติดตามให้กับช่องเล็กๆสำหรับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย